เทราจ่อยิงคู่อริจนเสียชีวิตอย่างอุกอาจเลยค่ะ
มันจอดแป๊บเดียว
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ที่นายอิทธิศักดิ์ศรีสาวคนทรอายุ ยี่สิบหก ปี พร้อมด้วยนายเฉลิมเกียรติศรีสาวคนทรบิดานายกอบต.ลาดกระทิงอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราขณะขับรถจักรยานยนต์ไปดักรอนายวราบรรพตอายุ ยี่สิบสี่ ปีที่ขับรถยนต์หมายเลขทะเบียนกไก่งงูหกแปดเจ็ดสองฉะเชิงเทราและเรียกให้จอดรถคุยก่อนที่นายอิทธิศักดิ์จะใช้อาวุธปืนสั้นจ่อยิงเข้าไปในรถสี่นัดทำให้นายวราเสียชีวิตทันทีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมหลังจากผู้เสียชีวิตไปมีเรื่องกับคนงานชาวพม่าของนายกอบต.ลาดกระทิง นายวัชราบรรพตซึ่งเป็นบิดาของผู้เสียชีวิตเกรงว่าคดีนี้อาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเนื่องจากผู้ร่วมก่อเหตุเป็นนักการเมืองท้องถิ่นและมีอิทธิพลในพื้นที่จึงเรียกร้องให้นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่เข้าไปควบคุมและดูแลคดีอย่างใกล้ชิด
อีกหนึ่งคดีโหดที่